คือตามรัฐธรรมนูญนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสามสิบสอง ได้บัญญัติไว้อย่างนี้ครับว่าบุคคล ย่อมมีสิทธิ์ในความเป็นอยู่ส่วนตัวเกียรติยศชื่อเสียงและครอบครัว การกระทำอันเป็นการละเมิดหรือกระทบต่อสิทธิ์ของบุคคลตามวรรคหนึ่ง หรือการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าในทางใดๆจะกระทำมิได้ เว้นแต่ โดยอำนาจโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้น เพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ พูดง่ายๆครับท่านประธานรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสองเนี่ยได้รับรองสิทธิความเป็นส่วนตัวเอาไว้ การกำจัดสิทธิ์ การจำกัดสิทธิ์ต้องมีกฎหมายอนุญาตให้ทำนะฮะและทำเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ คำว่าทำเท่าที่จำเป็นเนี่ยนะครับคำนี้สำคัญมากๆครับ มันหมายถึงอะไรครับท่านประธานทำเท่าที่จำเป็น คือหนึ่ง ทำไปแล้วสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในการรักษาความมั่นคงของรัฐได้ สอง จำเป็นต้องทำวิธีนี้เพราะไม่มีวิธีอื่นแล้ว สาม ทำไปแล้วได้ประโยชน์มากกว่าผลเสียที่ประชาชนจะได้รับ จะเห็นได้ว่าสิทธิ์ในความเป็นอยู่ส่วนตัวอาจถูกจำกัดได้ครับแต่ต้องทำเท่าที่จำเป็นและผมย้ำว่าเป็นการจำกัดไม่ใช่กำจัดนะฮะ จำกัด เช่นครับอะไรฮะการเข้าไปค้นในบ้านครับ ตำรวจต้องมีอะไรครับ กฎหมายที่จะอนุญาตให้ค้น ต้องมีหมาย ต้องขอหมายศาลต้องมีเหตุ ที่ต้องค้นพอเข้าไปค้นแล้วก็ต้องออกไปครับ ไม่ได้ไปนอนแช่อยู่บ้านเขาแต่กรณีของสามสิบห้าคนที่ผมได้เรียนมาเนี่ยครับ มันไม่มีหมายไม่มีกฎหมายไม่มีเหตุและที่สำคัญไปติดตามเฝ้าเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเปลี่ยนมือถือประชาชน เป็นเครื่องสอดแนมเป็นเครื่องมือเครื่องมือติดตามตัวเครื่องดักฟังตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง หากวันนี้ พลเอกประยุทธ์หรือพลเอกชัยชาญช้างมงคลจะลุกขึ้นมาตอบผมว่า หากไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วจะไปกลัวทำไมไม่เห็นต้องกลัวอะไร ซึ่งคำนี้เป็นคำที่พลเอกประยุทธ์ใช้บ่อยนะครับพูดบ่อยมากงั้นเอาแบบนี้ดีไหมครับท่านประธานครับผมเสนอเรามาทำรายการตามติดชีวิตประวิตรประยุทธ์กันครับ ลองไปตั้งกล้องสอดแนมพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลในห้องประชุมในห้องทำงานตามไปติดที่บ้านในห้องนอนห้องน้ำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ ผมมีเหตุด้วยนะครับ เหตุเพราะว่าสองคนนี้เนี่ย เคยก่อรัฐประหาร เป็นภัยต่อประชาธิปไตย เป็นภัยต่อประเทศ ต้องเฝ้าระวัง ต้องไปสอดแนมต้องไปติดตามตัว เอาไหมครับ ถ้าจะใช้เหตุผลกับผมแบบนั้น ท่านประธานครับผมยืนยันกับท่านประธานครับว่าสามสิบห้าคนนี้ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายไม่ใช่พ่อค้ายาเสพติด ไม่ได้ค้ามนุษย์ ไม่ได้ฟอกเงิน ไม่ได้ไปทำอันตรายต่อรัฐ ไม่ได้ไม่ได้เป็นกองกำลังติดอาวุธ พวกเขามีเพียงแค่ ปาก และปากกาครับท่านประธาน มีเพียงแค่ความหวังดี ที่มีต่อชาติบ้านเมือง มีความมีเพียงแค่ความคิดความอ่านที่อยากเห็นประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้ การแสดงออกของพวกเขาผมยืนยันว่าไม่ได้ทำให้รัฐไทยล่มสลาย แต่สิ่งเดียวครับที่พวกเขามีครับคือความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลนี้ไม่เห็นด้วยกับการดำรงตำแหน่งอยู่ในนายกรัฐมนตรีของคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ถึงรัฐบาลนี้นะครับจะอ้างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งแต่หากมีพฤติกรรมสอดแนมประชาชนแบบนี้ด้วยอาวุธสงคราม ไซเบอร์ที่ทรงอานุภาพแบบนี้ผมยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้ก็เปรียบเหมือนรัฐบาลเผด็จการเต็มรูปแบบ ถือเป็นรัฐบาลที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของประชาชนอย่างร้ายกาจที่สุด และเป็นรัฐบาลที่คุกคาม การพัฒนาอย่างใหญ่หลวงของประชาธิปไตย การกระทำนี้นะครับท่านประธานครับ นอกจาก จะมี สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนให้รู้สึก หวาดกลัวต่อการถูกคุกคามแล้ว ถ้าเราคิดกันดีๆ ผลกระทบของเรื่องนี้มันมันมีผลต่อการไม่ใช่เฉพาะ การพัฒนาประชาธิปไตย แต่ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมยังไงครับท่านประธานผมถามว่าสื่อมวลชนนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน จะทำหน้าที่ในการสืบสวนเรื่องราวอย่างตรงไปตรงมา กับผู้ที่มาให้ข่าวได้อย่างไรถ้าก็ถูกสอดแนมตลอดเวลา นักวิชาการจะมีเสรีภาพทางวิชาการได้อย่างไรครับถ้าต้องหวาดกลัว ว่ารัฐ สอดแนมอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง เช่นเดียวกันครับ พวกผม นักการเมืองฝ่ายค้าน เราจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาได้ยังไงครับ ถ้าเรารู้ว่าทุกก้าวที่เรากำลังก้าวไป มีคนมาคอยดู ตามมาถึงแม้แต่ในห้องนอน การวางแผนต่อสู้ทางการเมืองครับจะเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์รู้หมดครับ การวางแผนเลือกตั้งรู้หมดครับ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ ทำกับพี่น้องประชาชนแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับ อาชญากรสงคราม ที่ใช้อาวุธหันหน้าเข้าสู่ประชาชน ขบวนการโจมตีสอดแนมประชาชนในครั้งนี้ครับมีเป้าหมายสูงสุดเพียงเป้าหมายเดียวครับท่านประธานคือการจัดการกับผู้ที่เห็นต่างกับรัฐบาล ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประยุทธ์ ไม่ใช่ภัย ที่เป็นที่เป็นไม่ใช่ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติแน่นอน ภายใต้รัฐบาลนี้พี่น้องประชาชนทุกคน ที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ล้วนสามารถ ตกเป็นเหยื่อจากการคุกคามทุกรูปแบบตราบเท่าที่เรายังมีนายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้น สิ่งที่เป็นภัยต่อเรา อาจจะไม่ใช่สปายแวร์ที่ชื่อเพกาซัสครับ แต่สิ่งที่เป็นภัย ต่อเราที่สุดคือเผด็จการที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ